จะพาเดินกลับบ้าน ปิด ปิดครัวก่อน ไม่ใช่ปิดครัวปิดร้าน โอ้เงียบหมดแล้วเมือง คืนตะข้างล้างครัวนะครับ ก็เลย ออกดึกหน่อย เดี๋ยวเราจะเดิน กลับบ้านกัน คือทุกคืน ไม่ใช่ทุกคืนดิ ทุก ทุกอาทิตย์อะ ต้องมีวันหนึ่งต้องล้างครัวนะครับ ชีวิตพ่อครัวในประเทศอังกฤษนี่มันก็คือ ยากลำบาก จะพูดว่ายากลำบากไหม มันก็ยากลำบากนะครับ เพราะว่า ต้องล้างครัวเอง เอ่อ ถ้าเป็น เชฟอยู่โรงแรม ที่ประเทศไทยนี่ก็คือเราไม่ต้องล้างครัวเองนะครับ แต่พอ เอ่อ มาทำงานเมืองนอกเนี่ย ก็คือมันต้อง ต้องล้างครัวเอง ต้องทำเองทุกอย่างนะครับ <laughs> ต้องทำเองทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่ทำอาหารให้ ให้ลูกค้าเสร็จแล้วเราก็ต้อง มาล้างครัวนะครับ มาล้างครัว แล้วทีนี้ยุคสมัยนี้ก็คือ พนักงานหายากด้วย นะครับ พอไปบอกให้ ให้ ให้คนที่มาทำกับเรา ทำเขาก็ไม่ค่อยจะเต็มจำใจทำให้เท่าไหร่ เออ ไม่ค่อย เต็มใจ ช่วยเราเท่าไหร่นะครับ เขาก็มาแค่ เอ่อ ทำงานตามหน้าที่เขาอย่าง มันก็เลย ทำให้เราเลิกงานดึก เนี่ยครับ แต่แต่ทำงาน โอ้ เดี๋ยวจะพามาเล่าให้ฟัง ตอนนี้เป็น Topping Street นะครับ เป็นแถวร้านอยู่ พามาดูวอลตัวนี้ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ ก็คือยัง ยังอยู่อยู่ นะครับ มันเป็น หินอ่อนที่ ยังอยู่ ยังมีอยู่ใน ในแบล็กพูลนะครับ ตัวนี้ ก็คือเขายังอนุรักษ์ไว้ ตัวนี้อาจจะเป็นของใหม่แต่ว่าตัวนี้เป็นของเก่านะครับ เรามาไลฟ์สดจาก ประเทศอังกฤษกันนะครับ <coughs> เดินเล่าเรื่องคนเดียวไป เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรแล้วเนี่ย โอ้นอนหมดแล้ว ก็คือเพิ่ง ล้างครัวเสร็จแล้วก็เพิ่งออกมานะครับ ล้างครัวเสร็จแล้วก็ <laughs> กลับบ้านต้องกลับบ้าน เดินกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวนะ จะแอบไปถามนะกี่โมงแล้วเนี่ย ตี หกทุ่มห้าสิบสี่ โอ้ <laughs> เพื่อนไม่เห็นเรา <laughs> เขายังไม่ออกมา <laughs> เป็นร้าน เทคเอาเวนะครับ <coughs> ตาคั่งไม่ได้ ไลฟ์สดมาหลายวันก็คือ ก็เลย พูดไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ อ้าวเป็นไรนะ มีรถแอมบูเลนซ์มา ขึ้นข้างบนแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ท้องฟ้าปิดครับคืนนี้ เมื่อวานไอ้ เดือนหงาย ท้องฟ้าโปร่ง เดี๋ยวเราจะพาพาไปดูไอ้ตึก ตึกผีสิงกันหน่อย นะครับ ตรงนี้เป็นผับ ผับชื่อ